อัติตาและนัตติตาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิดังนี้อันว่าสัมมาทิฏฐิย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ากัจจานะสัตว์โลกนี้อาศัยแล้วซึ่งส่วนสุดทั้งสองโดยมากคือส่วนสุดว่าอัิตาคือความมี และส่วนสุดว่านัตติตาคือความไม่มีกัจจานะส่วนสุดว่านัตติตาย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงซึ่งธรรมคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งโลกกัจจานะส่วนสุดว่าอัตติตาย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริง ซึ่งธรรมคือความดับไม่เหลือแห่งโลกกัจจานะสัตว์โลกนี้โดยมากถูกผูกพันแล้วด้วยตัณหาด้วยอุปทานด้วยทิฏฐิแต่อริยะสาวกนี้ไม่เข้าถึงไม่ถือเอาไม่ถึงทับซึ่งตัณหาและอุปทานอันเป็นเครื่องถึงทับแห่งใจอันเป็นอนุสัยแห่งทิฏฐิว่าอัตตาของเราดังนี้ ย่อมไม่สงสัยย่อมไม่ลังเลในข้อที่ว่าเมื่อจะเกิดทุกเท่านั้นย่อมเกิดขึ้นเมื่อจะดับทุกเท่านั้นย่อมดับดังนี้ยานในข้อนี้ย่อมมีแก่อริยสาวกนั้นโดยไม่ต้องเชื่อตามผู้อื่นกัจจานะสัมมาทิฏฐิย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลกัจจานะ คำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ดังนี้นี้เป็นส่วนสุดที่หนึ่งคำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่ดังนี้เป็นส่วนสุดที่สองกั <boarding S 1> <น>จจานะตถา,าคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นคือตถา,าคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรา,ามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนั์อุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมี ด้วยอาการอย่างนี้เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งพเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัตอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล